คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูเลขล่างนะคะ ของงวดที่แล้วนะ เข้านะคะ ล่างออก 47 นะ เข้าตัวกลับนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นไปกลับอยู่แล้วนะ ของเราคือไปกลับบนล่างนะคะ เข้า 74 ตัวกลับนะคะ ไม่กลับตับแตกนะ หวยแอดส่วนมากจะเป็นไปกลับนะคะ เพราะว่ามันเน้นหลักไม่ได้นะ งวดที่แล้วเข้า 47 74 นะคะ เข้าตัวกลับนะ มาดูของงวดวันที่ 1 กุมภานะคะ ตามนี้เลยค่ะ นี่ตัวกัน นี่คือตัวกันนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ ไปกลับนะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นะกันนะ หวยมีเข้ามีหลุด อย่าว่ากันนะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ จบคลิปแค่นี้แหละ สวัสดีค่ะ แคปไว้เลยค่ะ